ครับผม ในจุดนี้จะพาเข้าเป้านะครับ เข้าเป้าแต่ว่าเข้า ซิปนะครับนี่หลังจากที่เราได้ตำแหน่งขอบเอวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขีดด้านในนะครับเนี่ยถ้าเราทำแบบพอดี ไอ้เส้นที่เราตัดกับเส้นเอวเนี่ยมันจะตรงกันพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าขอบ ก็ให้ระวังนะครับ อย่าให้มันย่นหรือว่าอย่าให้มันยืดนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไอ้เส้นเอวเนี่ยมันจะขยับ มันจะขยับมันจะไม่ตรงนะครับ ตอนที่เราทำแพทเทิร์นไว้นะครับ ต้องระวังตรงนี้ให้มากนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ให้เราต่อด้านหลังก่อนนะครับ งานของผมนี่จะเป็นแบบขอบสองชิ้นนะครับ ชิ้นซ้ายชิ้นขวา แล้วก็มาต่อด้านหลังแบบนี้นะ มาดูข้างล่างว่ามันตรงกันไหม ตรงนี้เราอย่าเพิ่งย้ำนะครับ เราเราไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าเราต่อไม่ตรงเราจะได้ต่อใหม่นะครับผม แค่นี้พอนะครับ ต่อนิดเดียวนะครับ แล้วก็มาดูว่ามันตรงกันไหมนะครับ เสร็จแล้ว ด้านหลังโอเคแล้วก็มาด้านหน้านะครับ ทีนี้ จับซิปขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ดูขอบด้านบนนี้ให้มันเสมอกันนะครับ แล้วก็มือข้างขวานี้เราบีบตรงปลายซิปไว้แน่นๆนะครับ นี่ครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ย้ำตรงนี้ ระวังตรงสี่แยกนี้ด้วยครับ ให้มันตรงกันด้วยนะครับ สี่แยก แบบตะเข็บออกนะครับ เย็บสองรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อเสร็จเราก็มาเข้าขอบในนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าซิป สอดเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้นี่นะครับ ตอนเข้าขอบเราต้องเว้นช่องไว้ใส่ซิปด้วยนะครับ ประมาณครึ่งนิ้ว ย้ำไว้นิดนึงนะครับตรงนี้ ช่วงโค้งๆนี่เราต้องใจเย็นๆนะครับช่วงโค้งๆ ระวังหัวซิปด้วยนะครับ นะครับเสร็จแล้ว ตรงสี่แยกเราก็แบกตะเข็บย้ำไว้ด้วยนะครับ นี่ครับก็จะได้ซิปโค้งๆแบบนี้นะครับ